เมืองรอบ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 วัดพี่น้องด้านนอกก่อนจะข้าม สาน้ำเข้าไปนะครับเนาะ โอ้พี่น้อง มาฟังตะวันออกได้ดิ โอ้ ตะเว้นสองหน่วยหน่วยอยู่ทั้งฝ่าหน่วยอยู่ในน้ำเออเอา ท่านนี่ก็หันเข้าหมู่บ้านพี่น้อง หมุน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 นี่ทางนี่หันเข้าหมู่บ้าน นี่ก็สวนนะครับสวนหย่อม สวนหย่อม เนี่ยกุฏิ ของหลวงพ่อ วัดนี้ก็วัดนะครับเจ้าหน่อยครับ ของ หลวงพ่อเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสเป็น เคลื่อนยังก่อนเป็น อุปชา นี่เขตหนึ่ง ของตำบลมันโพพี่น้อง นะครับเนาะ นี่ก็ศาลาเบิ่งรอบๆ ปูนห้องน้ำ พระเพิ่นอยู่ฟังพุ่น อันนี้กุฏิเรียงราย ลมลื่นครับพี่น้องลมลื่นดี ต้นไม้นะ เมื่อวันที่สิบสองกันยองกันอยู่เดินนี่ละ ไม่ยังละหมอลำสิ่งพี่น้อง หมอลำสิ่ง มวนกุ๊บกินไงง่อง นี่ก็หอระฆังอายุ หลายร้อยปี <laughs> หลายร้อยปีแล้วสู้ส้มแล้วพี่น้อง สู้ส้มว่าท่านมีงบ นะครับเนาะอันนี้ก็ ทาง พวก พระสงฆ์ เพิ่นหอกองเพน พูนเข้าไปทางพุ่นเลยพี่น้อง เบิ่งบริเวณกว้างๆ ตบไทยพี่น้องตบไทย <coughs> เขาเจ้าเอิ้นหยังล่ะ เอิ้นซิมน้ำบ่ เจ้าเอิ้นซิมน้ำเนาะ นี่แหละกองหิน ที่เจ้ามาสิมา ต่อซิมน้ำว่าซั่น นี่ครับพี่น้องซิมน้ำก็เลย นี่ก็ใส่งบหลายเติบเต้นี่ เนี่ย เบิ่งซิมน้ำ ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง เอาไว้ สำหรับ เพิ่นบ่ทันได้ลงโบสถ์วิหารไงเนาะ เราก็เอาเป็นสิบตามซะก่อน จนกว่าสิมีงบมี พี่น้อง จิตศรัทธา นะครับหากผู้ใด มีจิตศรัทธาเพิ่มเติมนะครับเด้อ ที่ทำบุญบริจาค เฮ็ดสิมน้ำหรือ ปรับปรุง บูรณะสังขรณ์ ในพระศาสนา ของวัดบ้านคำเจริญครับให้ติดต่อ บริจาคได้ทาง กรรมการหมู่บ้านพี่น้อง หรือกำนันเสน่ห์ วงละคร บ้านคำเจริญตำบลบ้านโพ อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายพี่น้องเด้อ หากใครมีจิตศรัทธา บริจาคเพิ่มเติม นี่ก็มา รอบสุดท้ายแล้วเนาะ มาถ่ายเอา เขตวัด เอาซื้อวัดเอาประตูโค้ง เด็กแรกผมไปเอาพูนถ่ายวัดพุ่น ที่นี่ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับผม มารีวิว วัดบ้านบ้านคำเจริญ เมื่อวานผมก็รีวิววัดป่าไปแล้วยายกำลังมาวัดตอนเช้า นะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละครับผม หาก ติดใจ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ พ่อใหญ่ท่องชัย พารอนะครับ คลิปนี้ก็มีซ้ำแหละครับ มีสาระบ่มีสาระก็ พิจารณาพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ